มาค่ะ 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 พี่เบียร์จะมาสอนตัดหน้าม้านะคะ สอนตัดหน้าม้าวิธีพี่เบียร์เนาะ วิธีพี่เบียร์ก็คือ เอาผมออกมาแบบนี้ หวีหวีหวีออกมาแบบนี้เนาะ นี่ แล้วก็เก็บผมส่วนที่เฮาบ่ตัด เฮาก็เก็บออกไป บ่ต้องใส่กิ๊บนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเหลือแต่หน้าม้าของเราแบบนี้ ปึ๊บ นี่ นี่นะคะ แล้วก็หมุน หมุน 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 หมุนแบบนี้ เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เอากรรไกรออกมา ตัดบ่ต้องตัดหลายนะคะ ตัดออกไปนิดนึง มาค่ะ มา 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 มาลุ้นกันเลย วู้ นี่ค่ะ ได้ออกมาแล้วนะคะ พึบ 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 เฮ้ย เอาสั้นอีกนิดนึง เอาอีกนิดนึง เฮ็ดแบบเก่า เฮ็ดคือเก่านะคะ ปั่น ปั่น ปั่นแบบนี้ หมุน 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 หมุนแบบนี้นะคะ หมุนแบบนี้ เมื่อกี้มันกะปกตาอยู่เนาะนิดนึง เอาออกอีก ไม่เยอะ บ่หลายเนาะ เอาออกอีกบ่หลาย ประมาณนี้ นี่ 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 ค่ะ รอบสองแล้ว นี่ นี่ พอไหมคะ สาวเบียร์ว่าส่ำนี้พอดีเนาะ นี่ ประมาณนี้นะคะ สไตล์พี่เบียร์ทำแบบนี้ นี่ค่ะ บ๊ายบาย